สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ร้านแม่สอดกราฟิกนะครับสำหรับท่านใดที่เคยเจอปัญหา นะครับปิดเครื่องไว้แล้วก็สีออกมาไม่ครบนะครับสีดำหายเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็ สีแดงนะครับวิ่งเข้าสีอื่นๆนะครับเรามีวิธีแก้ไขเบื้องต้นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับจากร้านแม่สอดกราฟิกนะครับ สำหรับเครื่องที่ใช้อยู่นะครับเป็นเครื่อง จี เอ็น ที นะครับเครื่องสีส้มนะครับ ลำดับแรกนะครับก็ clean auto นะครับตามปกติของเครื่องนะครับ เพื่อให้ไล่ดูดสีนะครับตั้งหัวให้ตรงแคปนะครับ สำหรับท่านใดที่เจอปัญหาแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนหัวนะครับเพื่อนำ กลับมาใช้ได้นะครับเพื่อเป็นแนวทาง นะครับเป็นทริคเล็กๆจากร้าน ป้ายด้วยกันนะครับ เมื่อ clean เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้กระดาษทิชชู่นะครับกระดาษทิชชู่ซับมันนะครับ เพราะมันจะไม่มีขน นะครับแล้วก็เท solvent นะครับ แล้วก็ไปเช็ดหัวในขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็จะ ทำการ clean นะครับ กระดาษทิชชู่นะครับเป็นกระดาษทิชชู่ซับมันนะครับพับเป็นสี่เหลี่ยม นะครับใช้ solvent หยอดลงไปนะครับไม่ต้องเยอะนะครับพอชุ่มๆนะครับถ้าเปียกกันไปเดี๋ยวจะไปโดนสายแพรแล้วก็ จะทำให้หัวช็อตได้นะครับ ที่เลือกไม่ใช้ก้านเช็ดก็เพราะเป็นฟองน้ำนะครับ จะดูดซับ solvent ได้จะทำให้เข้าสายแพรได้นะครับเช็ดเบาๆนะครับ ตรงที่บริเวณหัวที่เป็นส่วนของทองเหลืองนะครับ เช็ดเบาๆเพื่อต้องการให้เศษที่อุดหรือว่าเศษไวนิล หรือเศษสีที่แห้งนะครับให้มันคลายออกเพราะ solvent มีคุณสมบัติในการ ทำความสะอาดสีอยู่แล้วนะครับเพราะ ค่อนข้างจะแห้งช้านะครับสำหรับ solvent นะครับเช็ดเบาๆนะครับประมาณที่ทำอยู่ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะครับ แล้วก็กลับด้านกระดาษทิชชู่เช็ดเบาๆนะครับสีดำออกมาแล้วนะครับ แล้วก็นำกระดาษเช็ดชู่เปล่านะครับ กระดาษทิชชู่แห้งเช็ดซับอีกทีนะครับเพื่อทำความสะอาดหัวพิมพ์ ลูดเบาๆนะครับเพื่อดูเส้นสีที่ หัวพิมพ์ พ่นออกมานะครับแต่ตอนนี้ยังไม่พ่นนะครับก็คือ กระดาษจะซับดูดสีที่ติดอยู่ตรงหัวนะครับออกมานะครับ สีค่อนข้างออกมาครบนะครับ เป็นวิธีเช็คสีอีก อีกอย่างหนึ่งนะครับดู เสร็จแล้วก็เราก็จะมาเช็ค นะครับเช็คสี test สีด้วยอีกทีนะครับ แต่ในตอนนั้นตอนนี้เราก่อนที่จะเช็คสีนะครับ เราจะมาทำการ คลีนแบบ ฟัดนะครับ ก็คือการคลีนแบบให้สีพ่นออกทั้งหัวนะครับ เป็นฝอยอยู่ด้านล่างนะครับ วิธีนี้นะครับก็จะ ให้หัวพิมพ์พ่นสีละอองสีออกมานะครับ แล้วก็ให้นำกระดาษทิชชู่นะครับ ปิดตรงช่องที่สีพ่นมาด้วยนะครับ เพราะอาจจะทำให้ละอองสีไปเกาะจับ ติดชิ้นส่วนต่างๆของ หัวพิมพ์ได้นะครับ ก็ใช้กระดาษทิชชู่นะครับ ปิดไว้เพื่อไม่ให้ละอองสีออกมานะครับ เพราะตอนนี้ ในการคลีน ในขั้นตอนนี้ก็คือการพ่นสีออกมานะครับ เป็นละอองฝอยๆนะครับ สักประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับ เสร็จแล้วเราก็ กลับมา กด คลีนแบบธรรมดานะครับ เป็นคลีนแมนนวลนะครับ คือดูดสี ทั้งหกสีนะครับ ใช้แคปในการดูดนะครับ สำหรับท่านใดที่ แคปไม่ตรงนะครับ ก็พยายามดูใต้แคปนะครับ ให้แคปของหัวอยู่ให้ตรง เพื่อที่ในการดูดสีมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ ดูดสีเสร็จแล้วก็ให้เอากระดาษเช็ดชู่ นะครับ เช็ด บริเวณแคปด้วยนะครับ จะไม่ทำให้แคปแข็งนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็เสร็จแล้วเราก็จะนำหัวไปทางด้านซ้ายเพื่อที่จะทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบนะครับ คือการใช้กระดาษทิชชู่เปล่านะครับ เพราะขั้นตอนคลีนในการใช้ยางปาดอาจจะทำความสะอาด นะครับ ไม่ดีเท่ากับการที่ใช้กระดาษทิชชู่ซับหมึกที่บริเวณหัวพิมพ์นะครับ เช็ดเบาๆนะครับ ลากออกมาดู แนวสีเส้นนะครับ ออกมาครบทุกเส้นโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วก็มา ปริ้นเทสสีอีกครั้งนะครับ ว่าจะออกครบทุกสีไหมนะครับ กดสั่งปริ้นนะครับ เรามาดูกันนะครับ โอเค ออกครบทุกหกช่องนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถพิมพ์งานได้แล้วครับ ก็กลับมานะครับเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออกครบ แล้วก็สีไม่วิ่งเข้าไปอีกช่องนะครับ test สองครั้ง พอเรา test เสร็จแล้วครับ เราก็ต้อง นะครับ test สีนะครับ test สีก็คือการทำ ช่องตารางสีนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ง่ายๆ ร้านป้ายทำได้ ทุกร้านอยู่แล้วนะครับ ก็คือการเอาสีมาทำเป็นช่องๆๆนะครับ ที่ผมทำมาก็คือ สิบ เซนคูณสิบ เซนนะครับ ก็ใช้โปรแกรม ทำแล้วก็ลองพิมพ์ดูนะครับ สีออกครบนะครับ สีที่เรานำมา test ก็จะเป็นสีทั้งสีเข้ม สีอ่อน สีเทา สีดำนะครับ สีอ่อน ก็ถ้าหัวมีปัญหานะครับ สีอ่อนก็จะสีผสมนะครับ ก็จะเกิดเป็นลายเส้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ เป็นทริคดีๆจากร้านแม่สอดกราฟิกนะครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหามากกว่านี้ ก็สามารถติดต่อสอบถาม inbox ได้นะครับ เดี๋ยวจะตอบคำถามให้นะครับ คลิปหน้านะครับก็จะมา บอกทริคอีกทีอีกอย่างนะคือถ้าเครื่องท่านใด นะครับสีย้อนกลับไปใน damper เราก็มีวิธีล้างโดยที่ล้างกลับมาใช้ใหม่อีกทีนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีอะไรในการเปลี่ยนหรือว่าซ่อมแซมหรือกำลังสั่งอะไรอยู่ ก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับสำหรับคลิปหน้าก็ขอติดตามด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปข้างหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ